ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาลุ้นดูกันครับว่า อินดี้จะรอดไหมฮะ ใส่ดิน มาเต็มลำเลยครับผม กับเส้นทางลื่นๆครับ สายโหดเรา สายจวดพี่น้อง ลองของครับผม ลองของครับอินดี้ลองของฮะ มาดูว่าจะรอดไหมครับ เมื่อกี้ออกจากบ่อก็ ให้แมคโครส่งตูดให้นิดนึงครับแล้วก็มาเรื่อยๆครับนี่ เอา มาดูฮะ ฮีโน่นี่จะมีใครสู้ไหม จะมีใครกล้าลงไปลองของไหมมาดูกันนะครับ เอ มาดูมาดู จะมีใครลงไหมจะมีใครลงไหม นี่ฮะ ตอนนี้ก็ กำลัง พิจารณากันอยู่ครับนี่โอ้ดูกระจกผมนี่โดนขี้โคลนกระเด็นใส่เมื่อกี้นี่ นี่ครับ ดูครับตุ้มปะตุ้มเป๋ครับสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาไปนี่แหละครับอินดี้ฮะ <laughs> ลองดูว่า เออ เอาดิเอาดิดิเราลองของก่อนเลย เอาดูสภาพเส้นทางแล้วกันครับ ก็กดคันเร่งไม่ได้นะฮะต้องปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับต้องปล่อยไหล ไปครับ ต้องให้มันมันมันเลื้อยไปเรื่อยครับรถ ตกลงมันรถหรืองูเนี่ยเลื้อยไปเรื่อย <laughs> นี่ โอ้มันครับคลิปนี้มัน มันตั้งแต่อยู่บ่อแล้วครับนู่นอ่ะผมลงไปคนเดียวเลย ผมมองว่ามันวิ่งได้ไงผมเป็นลองของ มันก็วิ่งได้ครับแต่มัน สปีดตัวไม่ได้แล้วก็ ตอนจะถอยไปใส่ดินทีแรกก็ไม่ได้นะครับ สไลด์ไปหมดเลยแต่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ <laughs> อินดี้ลองของฮะพี่น้อง นี่ของแท้ สายจวดมันต้องยังซี่พี่น้องอืม ไผบแลนผมแลนเอง <laughs> นี่ครับผม เจอโดนถล่มอย่างหนักเลยครับเมื่อกี้พายุฝนมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ บึ้มมาทีเดียวนะ ถึงกับแบบ โอ้ หลายคันครับที่ต้องวิ่งออกจากบ่อครับ กลัวออกไม่ได้ฮะ แต่สำหรับอินดี้แล้วหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วครับ นี่ถ้าเป็นเฟืองเดิมมันนะ ไม่ต้องคานอย่างนี้ด้วยเหยียบคันเร่งไปเลยปุ๊บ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 ไปเลยอ่ะ ถ้าเป็นเฟืองแปดสามเก้าเหมือนเดิมอ่ะ เฟืองตัวนี้นี่โอ้ มันรอบมันเร็วครับแต่คันเร่งปุ๊บล้อฟรีเลย นี่ฮะ วิ่งประมาณสองรอบก็ไปสบายแล้วครับ ไปได้สบายเลย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไอ้นี่เลย เนี่ย พื้นมันแข็งมากครับ พื้นข้างล่างนี่ยัง ไอ้นี่อยู่เลย ยังเป็นหินเป็นเป็นดินแห้งอยู่เลยครับ คือฝนมันไม่ได้ตกนานไง มันตกแป๊บเดียวครับผม แต่ว่ามันตกแรงครับ ตกแรงถึงกับน้ำขังอ่ะ แต่อย่างนี้ดี ไม่มีฝุ่นครับ แต่ไม่ดีตรงที่ว่า ขี้ตมมาพี่น้อง ตอนนี้สภาพช่วงล่างอินดี้น่าจะเต็มไปด้วยขี้โคลน อ่า เราก็ ทำเที่ยวดีกว่า เพราะว่าเพิ่งบ่ายสองโมงเองครับ ตอนนี้ก็สิบแปดเที่ยวแล้วครับ สิบแปดเที่ยวแล้ว วันนี้ต้องได้ยี่สิบ ต้องได้ยี่สิบ ต้องทำยี่สิบให้ได้ครับวันนี้ เพราะว่าถ้าได้ยี่สิบเที่ยวก็ เห็นเงิน สองพัน แน่นอน เมื่อวานก็ได้ สองพันสองร้อยสิบ บาท นะครับ หักค่าน้ำมัน แล้วตัวเองก็เหลือ เหลือ เหลือ เหลือพันกว่าบาทนะครับ วันนี้ก็น้ำมัน หนึ่งพัน บาทฮะ วันนี้ สู้ครับผม เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> นี่ฮะ ช่างมัน ถึงมันจะลื่นนิดหน่อย แต่ก็ไปได้ครับ นี่ เราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น นะ เด็กๆมันจะได้ กล้าลงนะครับ กล้าไปบ่อ ตอนนี้มันไม่กล้าไปบ่อ มันพากันจอดอยู่ข้างบน <laughs> นี่คานเกียร์หนึ่งขึ้นมาจนถึง ถึงโคกเลยนะ นี่ อ่ะ ใส่เกียร์สองแล้วทีนี้ สับสองนะครับ ไปแล้ว นี่ครับ ก็จอดอยู่นี่กัน อยู่นี่คันหนึ่งนะ อยู่ปากทางน่าจะสองมั้ง <laughs> เดี๋ยวเห็นผมออกมาได้ เดี๋ยวเขาก็เข้าไปได้ครับ นะ มันต้องมี คนโชว์พาวสักนิดหนึ่ง <laughs> คนโชว์พาวดันกลายเป็นเราซะงั้น ไม่ใช่โชว์พาวนะครับ เขาเรียกว่าลูกบ้าครับ <laughs> อินดี้โชว์ลูกบ้าฮะ นี่ เคยวิ่งตากฝนมาแล้วครับฝนตกๆนี่แหละวิ่งกัน มีผม มีเสียบอยร้อยเมีย มีจันโอ แล้วก็มี เล็กนะครับเล็กสจวตตอนนั้นเล็กสจวตยังขับรถ ให้กับผู้กองเจี๊ยบอยู่ นะครับสี่คันตอนนั้นครับวิ่งกันอยู่สี่คัน วิ่ง นี่แหละฝนตกอย่างนี้แหละแล้ววิ่งออกจากสวนยางอ่ะ โอ้จนถึงสี่ทุ่มครับวันนั้นวิ่งอ่ะ แรลลี่เลยดินร้อยเที่ยวนะครับ จนชาวบ้านชาวช่องเขาด่ากันตะพืดเลยตอนนั้น ที่ว่าทำงานหลวงอยู่ที่สระบ้านติมนะครับ ธงไม่ได้มา ตอนนั้น เจอมาแล้วโหดๆเลยนะครับบรรยากาศอย่างนี้แหละ ฝนตกทั้งวันอย่างนี้แหละ แต่ว่าพอขึ้นถนนใหญ่ก็ต้อง ค่อยๆนะครับค่อยๆไปเนื่องจากว่ายางเรามัน มันติดโคลนมาเนาะติดตมมา นี่ครับ น้าๆเขาน่าจะไปปั๊มจอดอยู่ปั๊มหรือเปล่าอ่ะ นี่ ถึงถนนแล้วครับนี่ออกสู่ถนนเดี๋ยวเราไปดูที่แปลงกันเลยครับทีนี้ ไปดูที่แปลงเลยว่าแปลงจะเข้าได้ไหม เอาครับตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับ พอดี เมื่อกี้คุยกับ น้องเขาอยู่เลยลืมเปิดครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ถอยเทเลยถอยได้เปล่า <laughs> ตอนนี้รถไถเราก็ ทำทางให้อย่างดีเลย ไม่ต้องกลัวครับ นี่ ถึงถึง ถึงพี่น้องถึงที่เลย นะครับสบายเลยถึงที่แล้ว นี่ครับดินแห้งๆครับรถไถจะได้เอาไป ปูด้วยนะ รถไถก็เกรดดินแห้งไปใส่ทางให้ครับนู่น นี่แหละ อ้าว มีดินติดกระบะหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับลอกหน้าดินออกไปแล้วครับรถไถ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องอินดี้สายจวดด้วยครับวันนี้จวดจริงๆครับ ลองของซะเลยนะฮะ เดี๋ยวหาว่าเราไม่แน่นะครับ <laughs> เดี๋ยวหาว่า ไม่จวดจริง นะ นี่ครับคันแรกเลยเสี่ยงชีวิตเลยเสี่ยงตายเลยเขาเรียกว่าเสี่ยงตาย <laughs> เสี่ยงตายก่อนเช้าเลยนะครับ นี่หลายๆคันที่ อ่าไม่กล้าลงก็เอามาเทตรงนี้ครับช่วงที่ฝนกำลังมา แต่ว่าถ้าลงมาก็จบชีวิตครับแต่ผมไม่กลัวหรอกรถไถคันเบ้อเร่อเลยรถไถยังอยู่เลย นะ รถไถอยู่นี่ไม่กลัวถ้าไม่มีรถอะไรอยู่เลยเนี่ยไม่มาไม่เข้าแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ กับสภาพเส้นทางเละๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับจะมีอะไร มาเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ